สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้พามาโซยของแซ่บของนัวพี่น้อง เสือย่างพี่น้อง เสือย่างแซ่บๆ นัวๆ เสือ เบิ่งเนื้อเสือเลย โอ้โห เนื้อเสือย่างแซ่บๆ ย่างแบบเฮิมๆ อะ ฮู้บ่ เฮิมๆ แจ่วก็ขมๆ นี่แหละ ผักก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง มามามา บ่หลายดอก มาโซยแซ่บๆ เลยพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวสักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตแก้คาวสักหน่อยก่อน กินยอดเขาสักหน่อยก่อน อันนี้ยอดเขาเลยพี่น้อง ขอยอดเขาสักหน่อยก่อน มาโซยแซ่บๆ ขออนุญาตเลยพี่น้อง เมนูหวานเจี๊ยบ มาซอยพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ย มีด มีดหวานๆ โบ้ย อันนี้ที่เด็ด ซีมเบิ่งหม่องนี้ก่อน หม่องคางเสือ จุสักหน่อยก่อน ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ บ่เหนียว เดี๋ยวมาลงเสือพร้อมกัน แล้วเคลียร์ลงก่อน หมักพอดีเลย หมักใส่เกลือ ใส่รสดี โอ้โห มีดหวานเจี๊ยบดีบ่ เห็นบ่ แค่วางซืด เห็นบ่ ซืด อื้อหือ ขาดแล้ว มีดหวานเจี๊ยบดีบ่ เพื่อมันเน้นๆ เลย เนื้อเสือ จุเข้าไปแห้งๆ น้ำมันแตกในปาก ยังนัว กินข้าวจะค่ำก่อน อื้อหือ เนื้อเสือไหม โอ้ ซอยบ่ขาดเลยนะ โอ้โห มาเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อพี่เพื่อน้องดีกว่า เพีย จุ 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 จุเข้าไป ดีอย่างเดาพี่น้อง ดีบ่อย ซอยถี่อย่างเดา โคตรแซ่บ กับแกล้มยังดีเลย น้ำมันแตกในปาก โบ ดีดี ย่างเดาดีดีวะ แก้วไหม ย่างเดา โคตรหอม อันนี้แถวใต้คะน้าพี่น้อง ใต้เสือ ก่อนที่ถึงสามชั้นเนี่ย หม่องนี้แหละ นุ่มคือกัน บ่ จุสักหน่อยเนาะ กรึบกรึบ นัว เนื้อนี่ยำนวลโดนเนี่ย คันยำบ่เข้าก็กลืนตึ๊ดเลย กลืนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ จุทั้งนั้น กระเทียม ผักขา ตก เบิ่งมีดมันหวาน มีดหวานเจี๊ยบ ฟูบ่ วางไว้ซื่อ ลากขาดแล้ว อย่างแซ่บเลย เมนูกับแกล้ม หวานเจี๊ยบ